การหาพื้นที่โดยใช้สูตรสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ ในแอป Blue Book เนี่ยเขาก็จะมีสูตรพื้นที่สูตร volume ให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าดูเนี่ยสูตรสามเหลี่ยมเนี่ยก็จะมีแค่สูตรเดียวก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ถามว่ามันพอต่อการแก้โจทย์ไหม มันก็พอแต่มันค่อนข้างจะยุ่งยาก พี่จะแนะนำอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรที่ใช้เฉพาะโจทย์ที่ถามเกี่ยวกับพวกสามเหลี่ยมด้านเท่า นั่นก็คือสูตรรูทสามส่วนสี่แล้วก็คูณกับด้านยกกำลังสองนะคะ ถ้ารู้สูตรนี้ไปเราสามารถทำโจทย์ได้ไวขึ้น เดี๋ยวพี่แอนจะยกตัวอย่างโจทย์ให้ดู โจทย์นี้เขาบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ซึ่งเขาก็บอกด้านมาให้ ด้านของมันเนี่ยบอกมาเป็น perimeter ก็คือสามด้านอะบวกกันเป็นหก สอง สี่ เพราะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ด้านเดียวเนี่ยเราก็แค่หารสาม แต่ทีเนี้ยมันไปลิงก์กับสูตรอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าเขาบอกสูงมาให้เป็น k root สาม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเอาไปใส่ Desmos เอาสูตรทั้งสองอันน่ะมาเท่ากันอ่ะก็คือสูตรสามเหลี่ยมด้านเท่า root สามส่วนสี่อ่ะแล้วก็ด้านกำลังสอง แต่ทีเนี้ยเมื่อกี้ด้านมันเป็นหก สอง สี่เนาะอ่ะเราหารสามก่อนดีกว่า เราก็จะได้ด้านมาก็คือด้านละสองศูนย์แปดใช่ไหมคะ เราก็กลับไปใส่สมการก็คือรูทสามส่วนสี่คูณกับสองศูนย์แปดแล้วอย่าลืมยกกำลังสองนะคะอ่ะแล้วอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาก็จะเป็นสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองฐานเนี่ยด้านทั้งสามด้านเท่ากัน เราก็ใช้สองศูนย์แปดเหมือนเดิม แล้วก็คูณสูงตามที่โจทย์ให้มานะคะ แต่เราจะไม่ใช้ k เราใช้ตัวแปร x แทน เพราะว่าแกนของ Desmos เนี่ยมันเป็นหาค่า x แล้วก็ y นะคะ เราก็จะใช้ x แล้วก็รูทสามค่ะ เสร็จปุ๊บอ่ะ เราก็จะได้คำตอบของ x ที่โชว์อยู่ในแกนตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งศูนย์สี่ ดังนั้นค่า k ของโจทย์นี้นะคะ ก็คือตอบ หนึ่งศูนย์สี่ ค่ะ